หากเราอยากมีความสุขในชีวิต เราก็ต้องรู้จักปล่อยวางใช่ไหมครับ นี่คือคำสอนที่เรียบง่าย และทำได้ยากที่สุดคำสอนหนึ่งครับ ผมมีเรื่องราวหนึ่งมาให้ทุกท่านครับ เรื่องราวนี้อาจจะบอกได้ชัดเจนเลยว่าการปล่อยวางจริง ๆ มันคืออะไร และนี่คือสิ่งที่เชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกท่านได้ปรัชญาที่ดีไปปรับใช้กับชีวิต ผลลัพธ์สุดท้ายมันคุ้มค่าเสมอครับ ชื่อเสียงเงินทองไม่ได้บังคับให้เรายึดติดเลยครับ แต่คนที่ไปยึดติดจริง ๆ ก็คงไม่พ้นตัวเราเอง ผมอยากให้ทุกท่านลองคิดตามผมนะครับ เคยสังเกตไหมครับ คนที่ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในระดับโลก หรือคนที่มีภาวะผู้นำที่สูง พวกเขาจะมีความสามารถในเรื่องของคนทุกคนครับ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับ หากคุณมีความสามารถในเรื่องของคน รวมไปถึงภาวะผู้นำ ความสำเร็จของคุณจะไม่มีขีดจำกัดเลย คุณจะไปได้ไกลเท่าที่คุณอยากจะไปครับ ด้วยความสามารถนี้ แต่ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือ หลายคนตั้งเป้าหมายไว้ แต่อาจจะรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ฉุดรั้งเอาไว้ บางท่านอยากเป็นหัวหน้า แต่รู้สึกว่ายังไม่สามารถทำให้ทีมเดินไปในทิศทางเดียวกัน หรือบางท่านยังรู้สึกว่าตัวเองยังขาดบารมีหรือความน่าเชื่อถือในการเป็นผู้นำ ทุกปัญหาเหล่านี้มีทางออกครับ และนี่คือสิ่งที่ท่านจะได้รับจาก Discipline People and Leadership สำหรับคอร์สนี้ครับ จะช่วยคุณสร้างวินัยในตัวเองทำสิ่งสำคัญโดยไม่ต้องรอแรงจูงใจ พัฒนาทักษะภาวะผู้นำ เพราะสุดท้ายแล้วครับ การที่เราจะเป็นผู้นำที่ดีได้ คนแรกที่เราจะต้องนำให้ได้ก่อน คนนั้นคือใครครับทุกท่าน ตัวเราเองถูกต้องไหมครับ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ทั้งมีวินัยและเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง คอร์สนี้คือคำตอบสำหรับราคาบัตร Super Early Bird หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม แอดไลน์ได้ที่ at the library หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ เดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้ เพราะสุดท้ายแล้วระดับความสำเร็จของเราไปได้ไกลกว่าที่เราคิดครับ เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ หากเราอยากมีความสุขในชีวิต เราก็ต้องรู้จักปล่อยวางใช่ไหมครับ นี่คือคำสอนที่เรียบง่าย และทำได้ยากที่สุดคำสอนหนึ่งครับ ทุกท่านครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนรู้ว่าการรู้จักปล่อยวาง ไม่ว่าจะเป็นการยึดติดในเรื่องอะไรก็ตาม เป็นหนทางสำคัญที่จะทำให้เราพบกับความสุขในชีวิต และบางครั้งเราก็ลืมในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว แต่ผมมีเรื่องราวหนึ่งมาให้ทุกท่านครับ เรื่องราวนี้อาจจะบอกได้ชัดเจนเลยว่าการปล่อยวางจริงๆมันคืออะไร และผมอยากให้คุณผู้ฟังครับ สามารถเอาสิ่งนี้ไปชี้นำคนที่กำลังหาความหมายของอิสรภาพในชีวิต เพื่อที่เราจะได้เข้าใจสิ่งนี้อย่างลึกซึ้ง ผมมีเรื่องราวหนึ่ง จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับ มีปราชญ์ผู้หนึ่งมีนามว่าชิงจือกำลังนั่งชมธรรมชาติอยู่กับความสงบของตน ชิงจือครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นนักปราชญ์ที่ได้รับการยอมรับและความเคารพจากคนในชุมชนมาก เป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่อง สามารถมอบคำสอนที่ยากให้คนเข้าใจได้ง่าย จนกระทั่งวันหนึ่งครับ มีชายผู้หนึ่งนามว่าหวางเจียน เดินทางไกลโพ้นเพื่อที่จะมาถามคำถามหนึ่ง ชายผู้นี้ครับ หวางเจียนสงสัยเรื่องหนึ่ง จนกระทั่งเขามาเจอกับชิงจือครับ ทั้งสองทักทายด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน และหวางเจียนก็เลยถามคำถามไปเลย ท่านชิงจือ ท่านเคยพูดถึงการเป็นอิสระอยู่บ่อยครั้ง ท่านกล่าวเอาไว้ว่าหากเราต้องการมีความสุข มีความสงบ หรือมีอิสรภาพในชีวิต เราต้องรู้จักปล่อยวางให้เป็น แต่ท่านชิงจือ สิ่งที่ท่านพูดมันเป็นเพียงแค่คำพูดเท่ๆหรือเปล่า เพราะดูชีวิตจริงสิ งานข้าก็ยังต้องทำ ครอบครัวข้าก็ต้องเลี้ยงดู หากข้าไม่ทำงานหาเงิน ข้าก็ไม่มีทรัพยากรมาดูแลครอบครัว บางครั้งข้าก็โดนเจ้านายตำหนิ ข้าก็โดนลูกค้าต่อว่าบ้าง แต่ถ้าข้าปล่อยวาง สิ่งที่ข้าทำมาก็พัง ข้าก็ไม่มีอะไรไปดูแลจุนเจือครอบครัวหรือแม้แต่ตัวข้าเอง ท่านช่วยตอบข้าหน่อยสิ เราจะปล่อยวางและเป็นอิสรภาพอย่างแท้จริงได้อย่างไร หรือท่านแค่พูดเอาเท่เฉยๆ นี่คือการถามคำถามของหวางเจียนครับ ท่านชิงจือครับ ไม่ได้รีบโต้ตอบอะไร และเข้าใจสิ่งที่หวางเจียนถามเป็นอย่างดีครับ และต่อไปนี้คือสิ่งที่นักปราชญ์ผู้นี้ทำ ชิงจือยิ้มให้หวางเจียนครับ แล้วก็ตอบกลับมาว่า เอาแบบนี้แล้วกันท่าน ข้าจะยังไม่อธิบายด้วยถ้อยคำสำหรับตอนนี้ แต่ข้าอยากให้ท่านดูอะไรสักอย่าง ชิงจือจึงพาหวางเจียนไปที่เสาต้นหนึ่งครับ เป็นเสาสูงตระหง่าน และชิงจือก็เลยเดินไปที่เสาต้นนั้น แล้วก็เอามือโอบเสาต้นนั้นแบบนี้ครับ แล้วสักพักหนึ่งชิงจือก็ตะโกนออกมาดังเลยครับ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าที ทีนี้ครับ ชาวบ้านที่อยู่รอบๆก็หันมามองหมดเลยครับ งงครับเกิดอะไรขึ้น ชิงจือก็เลยตะโกนไปถามกับหวางเจียนครับ ข้าติดอยู่กับเสาต้นนี้ ข้าจะต้องทำอย่างไร ข้าออกมาไม่ได้ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที หวางเจียนก็จึงบอกไปว่า ท่านเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านจะตะโกนทำไม ท่านก็แค่ปล่อยมือออกจากเสาไง เท่านี้ท่านก็ออกมาได้แล้ว ชิงจือเงียบไปสักครู่หนึ่งครับ แล้วก็ตอบว่า ท่านลองดูดีๆสิ ก็ข้าออกจากเสาต้นนี้ไม่ได้ สาเหตุเป็นเพราะอะไรกัน เป็นเพราะเสาต้นนี้ผูกมัดข้าไว้ หรือตัวข้าที่ไม่ยอมปล่อยมือออกจากเสาต้นนี้ แล้วชิงจือก็ตะโกนต่อครับ ใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที ชาวบ้านก็เลยเดินมามุงแล้วครับ ทีนี้หวางเจียนครับ ก็เลยถามไปเลยว่า แล้วถ้าท่านจะต้องออกจากเสาต้นนี้ ท่านก็แค่เอามือออก เท่านั้นเองไม่ใช่หรือ ชิงจือก็เลยตอบกลับไป ถูกต้องแล้วท่าน และนี่คือสิ่งที่เราได้มอบความจริงบางอย่างแก่ท่าน เสาต้นนี้มันอาจจะเป็นเสาทื่อๆ มันตั้งอยู่ตรงนี้มาเป็นสิบสิบปี แต่ข้าเองต่างหาก ที่เดินมาโอบเสานี้แล้วก็ไม่ยอมปล่อยมือจากมัน แต่ท่านหวังเจียน บางครั้งเสาต้นนี้ก็อยู่ในรูปแบบของทรัพย์สิน ชื่อเสียง ความคาดหวัง หรือการยึดติดใดๆที่ท่านมอบให้กับตัวเอง แล้วท่านล่ะ ได้ปล่อยมือจากเสาต้นนี้บ้างแล้วหรือยัง คุณผู้ฟังได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องราวนี้ครับ นี่คือหนึ่งในเรื่องราวที่ผมชอบมากนะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากซูฟีนะครับ บางครั้งเสาต้นนี้ที่เราไปยึดติดและเราโอบกอดมัน แต่ลึกๆเราก็อยากออกจากมันมากเลย เสาต้นนี้อาจจะอยู่ในรูปแบบของความสัมพันธ์ ฐานะบารมี ชื่อเสียงทางสังคม หลายครั้งผู้คนต่างเป็นทุกข์ให้กับเรื่องราวเหล่านี้ และก็กล่าวโทษว่าเหตุอันใดพวกเขาจะต้องเป็นทุกข์ หรือโดนพันธนาการด้วยบางสิ่งอย่าง ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว ต้นเหตุของความโชคร้ายไม่ใช่สิ่งอื่นเลย แต่เป็นเพราะพวกเขาเลือกที่จะอยู่ตรงนั้น แล้วก็โอบกอดเสาต้นนั้นเอาไว้ก็เท่านั้นเอง ผมเลยอยากให้คุณผู้ฟังลองถามกับตัวเองดูครับ ตอนนี้ท่านกำลังโอบกอดเสาต้นใดอยู่หรือเปล่า มีไหมครับ ผมเชื่อว่าอย่างน้อยเราจะเจอถ้าเราถามดีๆ ผมเองก็ยังมีครับ นี่คือความจริงของชีวิต แต่สิ่งที่สอนเราได้ดีที่สุดจากเรื่องราวนี้ก็คือ เสาต้นนั้นไม่ได้มาบังคับให้เรากอดเลยครับ ชื่อเสียงเงินทองไม่ได้บังคับให้เรายึดติดเลยครับ แต่คนที่ไปยึดติดจริงๆ ก็คงไม่พ้นตัวเราเอง และเราจะมาดูกันว่าปรัชญาแห่งการปล่อยวางนี้ จะทำให้คุณผู้ฟังค้นพบความจริงอะไรบ้าง เราเข้าใจปรัชญาเพื่อที่เราจะเข้าใจชีวิต เราเรียนรู้ปรัชญาเพื่อที่เราจะรู้วิธีตายอย่างสงบสุข และผมเชื่อว่านี่คือหนึ่งในปรัชญาที่ทรงพลังและล้ำค่าที่สุดในชีวิตของท่าน ปรัชญาแห่งการปล่อยวาง ความจริงอันเรียบง่ายของชีวิต ในปรัชญานี้ครับ ผมจะเอาแต่ละศาสตร์มารวมกัน เพื่อที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้พินิจพิเคราะห์และเลือกหนทางที่เหมาะสมกับตัวท่านเอง การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละเลยหรือทอดทิ้ง แต่มันคือศิลปะแห่งการยอมรับความจริงในชีวิต ภาษาอังกฤษก็คือ acceptance ครับ การยอมรับว่าบางครั้งหรือหลายครั้ง เราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ และเราเองก็ไม่จำเป็นจะต้องแบกทุกอย่างไว้ในบ่าหรือไว้ในมือของเรา นี่คือส่วนแรกครับ ชีวิตบางครั้งก็เป็นดั่งกระแสน้ำที่ไหลอยู่ตลอดเวลา บางครั้งเราก็พยายามว่ายทวนกระแสน้ำเพื่อยึดมั่นในสิ่งที่เราคิดว่าจำเป็น แต่จริงๆอาจจะไม่เลย เรากลับพบอีกว่าเมื่อเราว่ายทวนกระแสน้ำ เราก็ยิ่งเหนื่อย เราก็ยิ่งล้า แต่ถ้าหากเรายอมปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามความเป็นไปในธรรมชาติ เราอาจจะพบความเรียบง่ายที่เราแสวงหามาทั้งชีวิตก็ได้ ดังนั้นครับ ในแต่ละปรัชญากล่าวถึงเรื่องการปล่อยวางไว้แบบนี้ ปรัชญาแรกครับ เต้าเต๋อจริง ผมจะอ่านประโยคภาษาอังกฤษเพื่อที่จะทำให้ท่านได้ ลองซึมซับ ลองดูรูปประโยคที่มันแตกต่างกันครับ มันเป็นความสละสลวยของภาษาด้วย Freedom is begin on your mind ทุกท่านเห็นด้วยไหมครับว่าอิสรภาพจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับมุมมองหรือความคิดของเราเอง ในปรัชญาเต้าเต๋อจริงครับ ท่านเล่าจือครับได้กล่าวเอาไว้แบบนี้ครับ Those who cling will lose. Those who let go will gain. Like water flowing to the lowest place, it avoids resistance and finds its way. ผู้ที่ถือมั่นย่อมเสีย ผู้ที่ปล่อยวางย่อมได้รับ ดังสายน้ำที่ไหลสู่ที่ต่ำย่อมหลีกเลี่ยงการขวางกั้น บางครั้งมนุษย์จะยึดติดกับสิ่งต่างๆด้วยความกลัว ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เหตุผลที่เรายึดติด ส่วนใหญ่เป็นเพราะเรากลัวบางอย่าง กลัวสูญเสียฐานะ กลัวความยากจน กลัวคำวิพากษ์วิจารณ์ กลัวไม่ได้รับการยอมรับ กลัวสูญเสียคนรัก หรือแม้แต่กลัวการเปลี่ยนแปลง คุณผู้ฟังเห็นด้วยไหมครับว่าจริงๆแล้วที่เรายึดติด บางทีเราอาจจะกลัวบางอย่างอยู่ ตรงนี้น่าคิดมากครับ ความกลัวเหล่านี้แหละครับ เปรียบเสมือนเชือกที่เราผูกตัวเองไว้กับเสา การปล่อยวางจึงไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการปลดพันธนาการเพื่อสร้างความเป็นจริงใหม่ ที่ดีกว่าเดิม อันนี้คือคำสอนจากเต้าเต๋อจิงครับ ต่อไปครับจะเป็นแนวความคิดของปรัชญาที่สอง สโตอิก ปรัชญาที่ถูกสร้างขึ้นจากพ่อค้าที่เรือล่ม It's not what happened to us that binds us, but our attachment to it. Train yourself to let go of what is beyond your control and find true freedom of your mind. ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเลยที่พันธนาการเรา แต่เป็นการยึดมั่นในสิ่งเหล่านั้นต่างหาก จงฝึกปล่อยวางจากสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม และค้นพบอิสรภาพที่แท้จริงในจิตใจ นี่คือคำกล่าวจากเอพิเททัสครับในปรัชญาสโตอิก เรามีอำนาจเหนือสถานการณ์ภายนอกมากกว่าที่เราคิด อยู่ที่ว่าเราเชื่ออะไรก็เท่านั้นเองครับ และคุณผู้ฟังล่ะครับ เชื่อว่าอะไร โชคชะตาจะควบคุมชีวิตของท่านหรือท่านเองต่างหาก ที่กุมโชคชะตาไว้อยู่ ไม่ว่าเราจะเชื่อแบบไหนครับ เจ้าความเชื่อนั้นแหละครับ มันกำหนดความถูกต้องในชีวิตของเรา เรามาดูปรัชญาข้อที่สามครับ เป็นของปรัชญาเซน ความทุกข์เกิดจากการปฏิเสธที่จะเปลี่ยนแปลง กลัวการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง A clenched hand cannot receive. Let go and your hands will be open to truth. มือที่กำไว้ย่อมไม่อาจได้รับสิ่งใหม่ จงปล่อยวางแล้วมือของท่านจะว่างพอสำหรับความเป็นจริง หวางเจียนค้นพบในเรื่องราวนี้ครับ สิ่งที่พันธนาการชิงจือไม่ใช่เสา แต่เป็นการปฏิเสธที่จะปล่อยมือออก เหตุผลที่เราปฏิเสธที่จะปล่อยมือออก ลองดูนะครับ เราอาจจะกุมเสาบางต้นอยู่ เพราะเรากลัวการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง จริงๆ แล้วจิตวิทยามนุษย์ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงครับ ถึงแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีกว่าก็ตาม แต่การเปลี่ยนแปลงมันคือการที่จะต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้น ทำอะไรใหม่มากขึ้น คิดมากขึ้น ต้องมีวินัยมากขึ้น ไม่งั้นการเปลี่ยนแปลงไม่เกิด สมองเลยกลัวนั่นเอง แต่เราต้องเอาชนะเจ้าสิ่งนี้นั่นเองครับ ความทุกข์ที่เกิดจากการอยู่ในจุดเดิม นี่ต่างหากน่ากลัวกว่าการเปลี่ยนแปลงอีกครับ ปรัชญาข้อที่สี่ การเลือกเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตครับ อันนี้จะเป็นของปรัชญาพุทธนะครับ เราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิด ด้วยความคิด เรากำหนดโลกได้ทั้งใบ We are what we think will arise to the world. ท้ายที่สุด ความคิดของเราก็คือการที่เราเลือกว่าจะทำอะไร จะมองแบบไหน จะมีมุมมองอย่างไร มันเกิดขึ้นมาจากความคิดของเรา ด้วยความคิดนี่แหละครับ มันสร้างโลกของเราขึ้นมา มุมมองที่ท่านมี ทัศนคติที่ท่านมี ความกลัวบางอย่างที่ท่านมี ก็มาจากความคิดของตัวเราเองครับ เราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิด และการยึดติดก็มาจากความคิดที่ถูกคลุมไปด้วยความกลัวนั่นเอง ถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านได้ปล่อยมือออกจากเสาต้นนั้นแล้วหรือยังครับ ถ้ายัง บทเรียนนี้ปรัชญานี้ตัวผมเอง ก็จะเป็นกำลังใจรอคอยวันที่ท่านกล้าปล่อยมือออกจากเสาต้นนั้นครับ คุณอาจจะกลัว คุณอาจจะเจ็บ คุณอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง แต่ผลลัพธ์สุดท้ายมันคุ้มค่าเสมอครับ เพราะโลกนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าการอยู่กับที่แล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เป็นกำลังใจให้ครับ สุดท้ายแล้วครับ ทั้งหมดคือสิ่งที่คุณผู้ฟังเลือกได้ครับ ผมจะปิดด้วยประโยคสุดท้ายนะครับ In every moment you must choose attachment or detachment, selflessness or desire. Your choice shapes your destiny. ในทุกขณะ ท่านต้องเลือก ท่านจะเลือกที่จะยึดติด หรือเลือกที่จะวางลงก็ได้ ท่านเลือกที่จะพึงพอใจ หรือเลือกที่จะเห็นแก่ตัวและครอบครอง ท่านจะเลือกแบบไหนก็ได้ แต่สิ่งที่ท่านเลือก จะกำหนดผลลัพธ์นั่นเอง นี่ก็คือบทเรียนจากปรัชญาแห่งการปล่อยวางนะครับ ผมกำลังคิดอยู่นานว่าหากจะพูดถึงเรื่องการปล่อยวาง จะมีคอนเซปต์เล่าเรื่องแบบไหน เอาข้อคิดแบบไหนเพื่อที่จะทำให้ท่านเข้าใจมากที่สุด และนี่คือสิ่งที่พวกเราทำเต็มที่แล้วครับ ทั้งผู้ร่วมงานและตัวผมเอง เชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกท่านได้ปรัชญาที่ดีไปปรับใช้กับชีวิต ตอบคำถามนะครับ เราเรียนปรัชญาไปทำไม เราเรียนปรัชญาเพื่อที่จะรู้วิธีใช้ชีวิต และเพื่อที่จะจากโลกนี้ไปด้วยความสุขสงบ และท่านได้รับสิ่งนั้นไปแล้วครับ และนี่ก็คือบทเรียนสำหรับ episode นี้ครับ และเช่นเคยครับ หากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับพวกเราให้เข้มข้น ลึกซึ้ง รวมไปถึงศาสตร์ต่างๆ ที่สำคัญกับชีวิตของท่านมากกว่านี้ ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่าน Premium Content ครับ ไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยามนุษย์ ศาสตร์ความสำเร็จ The Golden Path หรือแม้แต่ศาสตร์บริหารความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อย่าง Good to Great เรามีให้ทุกท่านใน Premium Content ครับ ทุกท่านจะกดปุ่มจอย YouTube Membership แล้วเลือก Premium Content หรือจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบเลย หากท่านอยากจะเรียนเนื้อหาใดเนื้อหาหนึ่งเป็นพิเศษ จะสมัครเดือนเดียวแล้วก็ยกเลิกก็ได้ครับ แต่ทุกเนื้อหาคือเนื้อหาที่ดีมากครับ ใช้เวลาทำนานมาก และจะเป็นเกียรติมากหากเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับชีวิตของท่านครับ และในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทั้งผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อน และสุดท้ายนี้ครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับ สวัสดีครับ